อันนี้เนื้อตะพายนะครับโคขุนโพนยางคำนะครับ อันนี้เนื้อขาลายครับ เนื้อขาลาย อันนี้เสือร้องไห้นะครับ เสือร้องไห้นี่เสือร้องไห้เด้นี่ ซีเมนต์นอกครับ ขาดบ่ได้กระเทียมสับครับผมกระเทียมสับกับ แจ่วครับ เฮ็ดเอาเองครับ โอ้ยมากินข้าวนำกันครับ ผู้เดียวครับ โอ้โห ไปละผู้เดียวก็ดีครับบ่มีคนญาติกิน ป้าเนื้อนี่มันเป็นตาแซ่บแท้นะครับ เนื้อใบพายนะครับเนื้อตะพายโอ้ยลองมึงนี่เนาะลองจุเบิ่งดูนี่ จุกกระเทียมมัน เสือร้องไห้ครับ เสือร้องไห้ นี่ตะพายครับ อันนี้ซีเมนต์เนื้อขาลายครับอันนี้ หอม นะมากินนำกันครับ อันนี้ซีเมนต์นอกครับนอก ไปนอกทิ่มลงไป <laughs> กินผู้เดียวบ่มีคนญาติทางกิน กระเทียมครับกระเทียม กระเทียมซ้อนหนึ่งเลย เนื้อโคขุนโพนยางคำสกลนครนะครับขึ้นชื่ออันดับหนึ่ง มาขอเลี้ยงนะโอ้เพื่อที่เขาจะคุณได้ ต้องกินกากน้ำตาล กินหญ้านี่เปีย กินแร่กินหนัง เนื้อมันก็สิหอมครับ หอมสิบ่คือเนื้อของ หม่องอื่นครับสกลนครขึ้นอันดับหนึ่งครับ กระเทียมนี่ก็บ่ได้มีสปอนเซอร์แต่ว่าครับ ซื้อมากินเองครับ <laughs> บ่จักแล้วสปอนเซอร์อาจสิเข้าก็ได้ตอนนี้ เสือร้องไห้ หอม เทลงก็หอมกลิ่นไม้โอ๊กเลยครับ เทลงก็สิหอมกลิ่นไม้โอ๊กอย่างนั้น โอ้ผสมองุ่น กระเทียมแซ่บสุดครับ น้ำมือกินกระเทียมจนปากโพง มักแห้ง ดีต่อหัวใจครับกินกระเทียมบำรุงหัวใจ ตอนนี้ ค่อยครับแซ่บ โอ้คุณโพนยางคำสกลนคร แวะไปแวะมาก็อย่าลืมครับ ที่แม่นร้านใดก็ได้ร้านฟาร์มฮักก็ได้ ร้านเตาถ่านก็ได้ ร้านกระทะทองก็ได้ เพื่อสปอนเซอร์สิเขาสะดอกหวาติ <laughs> พอแล้วครับอิ่มแล้ว ปิดแก๊สแล้วกระทะมันยังร้อนครับเดี๋ยวเดือดเสียวดาดเสียวไห้แล้วนะ นี่แผง เนี่ย ตรงตัวนี้ครับนี่อีกครับ ครับมาสกลกับฟาร์มฮักก็ได้ครับเตาถ่านหรือว่ากระทะทองครับ ได้เบิดสุร้านครับ เป็นเนื้อขุนโพนยางคำแท้ 100% ครับ โอ้ย ตาออกคือแสบกระพุ้งปากกันเนาะบัดนี้ <laughs> สแต็กกระเทียมเทื่อละซ้อน โอ้สแต็กกระเทียมเทื่อละซ้อน เดี๋ยวนี้จะตอนครับเสือร้องไห้จุ เสือร้องไห้จุครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้คลิปนี้แซ่บกระพุ้งปากแล้วครับ สดกระเทียมไปหาซ้อนแล้ว <laughs> เนาะ